แท้เด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาฮอดหน้าแล้วพี่น้อง มากับน้องเอก แล้วก็ <coughs>
เอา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 
แขน
น้องละพี่น้องมื้อนี้มีข่าวดีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เป็นหรือเปล่าเนี่ยฉันได้นั่นแล้ว
คนละอัน
เอากินพอแซ่บเนาะยายนี่ <laughs> เอาแล้ว เริ่มแล้วไปพี่น้องมึงสิพาไปเบิ่งข่าวดีคือควายออกลูกก่อนสิออกเบิ่งกูอู้เป็นบ้าวแล้ว อื้อหือ อ้อ
มาตอนไหนนี่
มา ตอนแล้วพอ มาได้สามพี่เดือนขาม
มึงต้องเห็น
งามเด้อ
อันนี้ดิบัน
อันนี้ตัวแม่
มาโดนมาพร้อมกันบอก
บอกว่าอันนี้มาแตะกอนหมู มาเป็นปีเหรอ <coughs> ตัวแรกซื่อๆเลย
อันนี้ตัวถูกเดียว
เอออันนี้ตัวเถอะ พอแม่นมันฮ้อนแต่มันคือเซา
มันเสือกขัดมาหรอบ่ใช่บ้าน
ว่า นี่สุดหล่อ สังทอง เอ๊ะ มันหน้ายาวดีแท้ อันนี้เหรอ นี่พี่น้อง น้องคำคูณลูกอีพุ่นซับ <laughs> หวีขายาวดีแท้ เป็นตายาวเป็นตาใหญ่เป็นหนาบ่ เขาห่มลูกเขาห่ม นี่เสื่อนควายทองมาตะพุ่นพี่น้อง อะไร หวงลูกบ่ งามงาม <coughs> ปกติมันก็ขายาวจั่งซี้ล่ะแม่นบ่พอควายก็ได้ ถือว่ามาดีอยู่ล่ะนี่ก็ได้ อิหยังก่อ ติ อะไรลูก นะ อืม เว้ย
อุ้ยยาขาวหน่อยตัวใหญ่
บ่ได้เบิ่งโดนแล้ว อิหยังก่อ
ยาขาวหน่อยตัวใหญ่
<laughs> นี่งัวน้อยก็ออก ป๊าด ตัวใหญ่คักแท้
ตัวที่สามหน่อยตัวบอกใหญ่
<laughs>
ใช่
หันหน้ามาดูอีก <laughs> ออนซอนว่ะ <laughs> ออนซอน
อันนี้ลูกตัวนี้เตีย
นี่ลูกตัวนั้น
ลูกตัวนั้น
แม่น
เอ้ามันก็พยายามเหย
ออกก่อนได้ อีโลโซ
ตาหัวมันคือนอนเหยียดขาซิ่วแท้
อืมเขาสวยเนาะ นี่ก็ออกพี่น้อง
ปกติมันสินอนพับขาดีงัว ตัวนี้ขึ้นนอน เหยียดเฉย บักแผนคือจอยแท้
<laughs> งัวอ้ายก็งามคือกันล่ะว่า
งามหัวแต่ก็งามเลยมีแต่ว่างาม ว้ายน้ำท่วมเถียงเบิดล่ะ
นี่พี่น้อง อ้าว
คือรู้เหรอ
ตะลูสอู้ยสาวน้อยแม่นมางามคักแท้
งามนี่ฮะงามกว่าหมู่
ป๊าดมาโอนมาโยนมาเต็มคักแท้ หัดแต่บ่ท้องนี่ล่ะซัง
เอาไว้ติดนะ
บ่บ่ทันติด งามคักพี่น้อง
ก็ติดยากแต่ยิง
แสนทรัพย์ อุ้ยนอนเหยียดขาเท่งๆแท้อีนางนี่ก็ได้
นี่เหยียดคือกันแล้วว่ะ
บ่เงาะเด้เงาะ สีเกตอู้สาวสีเกตมาสูงคักแท้เอก
แต่ว่ามีแต่ตัวหน่อยเนาะเขามันว่าโดนเติบ
เอกนี่แหมเราไปซื้ออยู่ตลาดงัวแหม
อ่า
ตัวน้อยๆน้อยๆนั่นแหม
น่าขี่ไซเลยห่านี่ เอ้า
ป๊าเอ๊อะ
เอ้า มันคือเศร้าขนหยอง
มันเซาหยองแล้ว
อุ้ยเศร้าหยองงามเด้อ
ป๊าดสีเกตตัวบักสูง ไปแล้วไปแล้วโอ๊ย
อุ้ยวัดบ่ฮานี่กัน
หึ
ตัวบักรอนี่
รอรอเงาะ
มันเศร้าหยองเหรอ
จำพ่อได้ไหมลูก บ๊ายบายบ่ได้พ้อโดน
ในมาเสือกบ่ล่ะ
บ่
มันสิเรียนส้นบ่สู่คนนี่
มาชู สุดหล่อ อืม พี่น้องสุดหล่อสุดหล่อ
ว่าอีนี่สูงอิงติ่งแล้ว
สูงสูงคัก
แต่ก่อนแคะก่อนหมู่
มาตัวน้อยๆหนึ่ง
อุ้ยสาวน้อยสวยอีหลีหางก็ยาวตรงเป๊ะๆอยู่
อืม เงาะกำลังรอ
หญิง
หิวข้าวไป ปานนี้สีเกตแหมสูงคักสูงแหน่พ่อ
จักเทื่อแล้วนี่ไอ้ว่า
เที่ยเดียว
สูงเทื่อเดียว
แม่นเดี๋ยวบัดนี้รอมันขึ้นก่อน พู้นอีพู้นท้องแล้ว เสียงกรนโวดโวดอยู่ อยู่ไสล่ะ
ใส่ใส่อีก
อีนำ นำโชค ไปต้อง เราบ่ต้องไปเบิ่งทางพู้น อีตัวนี้สิงาม ต่อไปนี่งามเลย ป๊าดพี่น้อง
อีมาสองตัวนั่นตัวไหนวะ
ฮะ
ที่มันใหญ่ๆตัวนั้นไหมที่มันมานำกันสองตัวน่ะ
ก็ตัวนี้
ตัวแรกกับตัวนี้เนาะ
สองตัวนี้
ที่มานำกันเนาะ
แม่น
อืม
นี่ อีนี่สิงามเบิ่งขามัน พู้น
อืดว่ะ
พู้น ยืนงามว่าซั้น งามแรงขาใหญ่คักว่าแม่นตัวเถิก งามเลยล่ะเอเบิ่ง พู้น
อืมเว้ยอันอุ้ยมันสูงกว่าไหมนี่
สูง
แต่ว่าอีที่เราเห็นอยู่หันเนาะอยู่ขอนแก่นนั่นแหม
เออ <coughs>
กกขาบักใหญ่
กกขาคืออีนี่ล่ะ
อืม
ตัวนั้น กลแท้พ่อ เฮ้ย จำปะป๊าได้ไหม ตัวนั้นซื้อมา อั่น ท้องก็ออกได้เลย โอ้กะ
ลูกแม่พากันลูกให้เบิร์ด
ลูกลูกลูก มาลูกมาเร็วลูกมา
เขาลูกเบิร์ดแล้วลืมซื้อเบิร์ดละ
ป๊าดทรงนี่ทรงนางงามกว่าหมู่นี่
ไปดึงเสือกมันมันจะถูกปะ
พักผ่อน
ไปเสือกมันใส่มาบักห้าแผนมันเฮ็ดหยังใส่ละมาเป็นต้นใส่ละ
เพิ่นเด้อ เอกอภิวัฒน์ทำอะไรครับพี่น้อง จอบเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ
โอ้ยขี้งัวอันนี้มันลุกเหรอ
<laughs> นั่นเด้มันลุกเองแล้ว จ๊ะเอ๋
อืมตอนนี้บ่ท้อง
แม่น
เลิศ
ไปพี่น้องบัดนี้หิวข้าวแล้ว <coughs> จะไปกินน่องควาย
โอ้ย เบิ่งแต่ละแม่มันที่โกนหอกๆอยู่
<laughs> โอ้ย
นี่
เออ หนาหนาใหญ่ใหญ่คือแม่นี่ซุแม่ไคเนาะ อีศรีเกษพู้นสูงคักสูงแหน่ เฮ้ย ลุกแหน่เปยังเฮ้ย
หาควายไงมาสอน
เฮ้ย ลุกหน่อยสิ
ตื่นแหม
ตุลุดคือบ่ได้ปล่อยตุลุด
อันนี้หยัง
อิ เดี๋ยวเด้อ
ลืมละ
นำโชค แม่น
มีอยู่บ่
แม่น
มันมีซื้อนำโชคอยู่
เฮ้ยอีพารวยว่ะ อย่าพาพี่น้องสับสนแล้ว โอ๊ยบ่ได้ปล่อยตุลุดเลย อุ๊ย ดอกบัวงามงาม
เจ้าอยากได้
เจ้าอยากได้ ไปกินข้าวก่อนพี่น้องครับ